วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันสำคัญเนาะพี่วิทย์เนาะก็วันที่
ครับ
3 ในการเข้าร่วมในกิจกรรม Big Buffalo ก็เป็น ผู้ใหญ่ใจดีที่คอยขับเคลื่อนให้กับเรื่องราวต่างๆ ให้ได้เกิดในเรื่องราวต่างๆ แล้วก็คอย support อย่างพี่วิทย์วันนี้ครับ
ครับ ครับ
อยากจะให้พี่วิทย์ครับ โอนถ่ายความรู้สึก บรรยากาศอยู่ที่สนามมขนี่คือสนามกระบือแห่งชาติครั้งที่ 27 ครับพี่วิทย์ครับมา
ครับ
ในช่วงเวลานี้แหละเป็นช่วงเวลาที่พอเหมาะกำลังดีคนก็ดู ควายในรุ่นที่ทุกคนก็เฝ้าจับตามอง แล้วก็คนที่ยืนกรอบขอบสนามนี้ก็คือค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยพี่วิทย์
ครับ
present ให้ทุกคนฟังเลยว่าเป็นยังไงสนามมขขอนแก่นครับ ความสุขที่เราได้เติมเต็มของ
ครับ
รูปแบบคำว่าการมาประกวดควาย
ครับก็ ปีนี้งานชาติก็วนกลับมาที่มขหลังจากห่างเหินไป
กี่ ปีแล้วครับ
น่าจะมีถึง3 ปีหรือ4 ปี
เหมือนคืนสู่เหย้าไหมครับ
ถือ เหมือนคืนสู่เหย้าก็นอกจากมีการประกวดกระบือแล้วก็ยังเป็นงานของกรมปศุสัตว์ซึ่งมีทั้ง สัตว์ต่างๆที่เข้ามาร่วมกิจกรรมตรงนี้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็
ครับ ครับ
จังหวัดขอนแก่นนะครับที่ มหาลัยขอนแก่นนะครับก็ถือว่าเป็นศูนย์กลางนะครับของ
เออ
ทุกภาคและที่ว่าของภาคอีสานและ
ครับ
ที่ไม่ไกลเกินไปนะครับแล้วก็ได้ผลตอบรับจากพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศแล้วก็
ครับ ครับ
เกษตรกรมือใหม่ที่เข้ามาชมในงานนะฮะ
ครับ
ปีนี้ก็เป็นปีที่ 27 งานกระบือ
27
แห่งชาติ
ถ้าไล่จริงๆก็จะเป็นรุ่นเทียบเท่ากับคนจูงควายรุ่นใหม่ๆเลยนะ
ใช่ครับก็
เพราะว่าคนรุ่นใหม่ทุกวันนี้ก็เข้ามาเลี้ยงควายก็
ครับก็มี
เยอะเหมือนกัน
เด็กๆรุ่นใหม่ที่เดินเข้ามาสู่วงการควายแล้วก็เริ่มเลี้ยงควายแล้วก็นำควายเข้ามาประกวดนะฮะนี่คือบรรยากาศเบื้องหลังของ
ใช่ ใช่ ใช่
สนามประกวดที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นวันสุดท้ายนะฮะ
รู้สึกว่ายิ่งใหญ่นะเป็นสนามที่ ได้เกิดมนต์เสน่ห์และมนต์ขลังเนี่ยเห็นไหมบรรยากาศสดๆเลยควายก็จูงออกมา
ครับ ครับครับ ครับ
นี่แหละบรรยากาศความสุขตอนนี้ที่ได้ส่งต่อ
ครับ
ภาพแบบนี้ความทรงจำแบบนี้
ครับ
ยังจะอยู่กับพี่น้องคนควายจนถึงว่าในเจนต่อๆไปเนาะพี่วิทย์เนาะ
ใช่ครับก็ เด็กรุ่นใหม่นะฮะก็เข้ามาสืบทอดจากคนที่รุ่นเก่าๆนะแต่ก็มันว่า มันจะสับเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆนะฮะคนรุ่นเก่าก็จะเป็นกำลังใจเป็น
ครับ อืม
ผู้ให้ความรู้ผู้ให้คำแนะนำต่างๆ
ครับ ผลักดันผลักดัน
ก็เด็กรุ่นใหม่ใช่ก็จะเดินเข้าสู่สนามประกวดอะไรที่เราก็พูดคุยกันทั้งเด็กรุ่นใหม่และรุ่นคนรุ่นใหม่และคนรุ่นเก่านะฮะก็ช่วยกันพัฒนาควายจากเมื่อก่อนที่ตัวไม่ใหญ่มากตอนนี้ก็
ใช่ ครับ อืม
ใหญ่ควายยักษ์ก็มีควายงามก็มีนะฮะก็หลากหลายนะครับ
ครับ ครับ คืนความสุขให้กับเรื่องราวต่างๆจนถึงทุกวันนี้ก็อยู่ในร่วม27 ปีด้วยกัน
27 ปีแห่งการจัดงานประกวดกระบือแห่งชาติเป็นทางการ
ครับ ครับ
นะครับ
ได้เห็นหน้าพี่ๆน้องๆได้มาเจอกันได้มายิ้มให้กันคือต่างที่ต่างพื้นถิ่นเนาะ
ครับ ครับ
แล้วก็ต่างภูมิภาคด้วยประเทศไทยก็น่าจะมาแทบทุกจังหวัดเลยนะ
ครับ ก็มาทุกจังหวัดครับตั้งแต่ภาคใต้นะฮะภาคเหนือ
ครับ อืม เออ
ภาคตะวันตกภาคตะวันออก
ครับ ครับ
มารวมกันที่งานเกษตรมข.
ครับ
แห่งชาติปีที่27นี้
อยากจะให้พี่วิทย์เอ่ยถึงเรื่องนี้ตั้งเลยเพราะมันเป็นหมดเรื่องที่คนวงการใหม่ๆก็รู้สึกว่ามันเป็นกระแสที่ค่อนข้างมาแรงมากถ้วยที่เพิ่มจำนวนแล้วคลาสที่เพิ่มจำนวนและขณะเดียวกันควายยักษ์ก็มีในเรื่องของการเอามาเข้า ประกวดแล้วก็ควายแคะก็มีการเข้าประกวดนอกเหนือจากควายเผือกและควายดำในเพศประเภทควายงามอะไรอย่างเนี้ย
จริงๆมันเป็น ทัศนคติหรือวิธีคิดที่ดีนะครับเพราะว่า
ครับ
กระบือเนี่ยหรือควายเนี่ยมันทุกอย่างเนี่ยมันจะมีความหลากหลายมากขึ้นกว่าเดิมเยอะแล้ว
ครับ
ไม่ได้อยู่ที่ควายงามอย่างเดียวควายยักษ์อย่างเดียวควายแคะอะไรเนี่ยทุกอย่างจะเริ่ม รวมเป็นองค์คพยัพองค์พยัพ
เออเออ
ของควายนะฮะมีทั้งทุกอย่างทุกชนิดเพราะงั้นถ้วยรางวัลหรือประกาศนียบัตรหรืออะไรต่างๆหรือแบ่งเป็นคลาสเล็กคลาสน้อยซอยรุ่นเล็กรุ่นน้อยเนี่ย
ใช่ ครับ ครับ
ข้อดีมันมีครับ
เออ
หนึ่งเป็นแรงใจกำลังใจของ
ครับ
คนที่ได้มาประกวดยังมีโอกาสได้คว้าถ้วย
ครับ
นี่คือข้อดีแล้วก็เป็นความหวังของคนเลี้ยงควายที่มาแล้วแบบ
เออ
ได้ถ้วยสักใบได้ใบประกาศสักใบในงานแห่งชาติมข.
ครับ ครับ
นี้ นี่คือผมว่ามองแล้วมันเป็นมุมมองที่ดีนะครับ
แล้วอีกเรื่องหนึ่งหล่ะล่ะก็เห็นผู้ใหญ่หรือเพื่อนๆหรือคนเลี้ยงควายด้วยกันเนี่ยถ้าเห็นว่าวันหนึ่งได้ถ้วยพระราชทานนั่นคือความภูมิใจยิ่งใหญ่มหาศาลมากเท่าไหนอยากให้พี่วิทย์เล่าเรื่องราววันนี้เหมือนนี่ก็เป็นอีกหนึ่งหมุดที่ทุกคนอยากจะได้ครอบครองในคำว่าถ้วยพระราชทานอยู่เหมือนกัน
ครับครับ ก็คือใครยังไม่ได้เนี่ยมันก็เหมือนยังไม่ไปถึงจุดที่
สูงสุด
จุดนั้นนะครับ
เออ ครับ
ใครที่ยังไม่ได้ก็ยังเดินสนามแข่งไป
เออ
พอวันหนึ่ง คุณได้ถ้วยพระราชทาน
ครับ
สูงสุดแล้ว คุณรู้สึกจะ เป็นพี่ใหญ่ของวงการแล้วโอ้ฉันประสบความสำเร็จแล้วมาเดินดูน้องๆมา
เออ ครับ
เป็นความรู้สึกที่ยิ่งใหญ่นะครับ
หลาล่ามีนัยยะในการตั้งหัวข้อโพสต์ของพีวิทย์ก็คือล่าสุดได้ถ่ายรูปได้เห็นบรรยากาศหมุดหนึ่งที่ได้คำว่าเข้าที่ระวังไป เฮ้ยนี่มันพูดแล้วรู้สึกว่ามันเกิดมิติในความเป็นตั้งแต่จุดเริ่มต้นจนถึงว่านี่คือกัปตันทีม
ครับ
ในเวอร์ชั่นของคน ในยุคปัจจุบันที่เป็นผู้ใหญ่ใจดีอะไรอย่างนี้ก็รุ่นก่อนๆก็จะมีทางฝั่งผู้ใหญ่หลายๆท่านที่ทางมีการเอ่ยนามอยู่บ่อยๆแต่นี่คือพี่วิทย์ก็อยู่ในช่วงเวลาคาบเกี่ยวให้กับรุ่นน้องแล้วก็โอนถ่ายส่งต่อเรื่องราวต่างๆใช่
ใช่ ครับ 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 อยู่ระหว่างกลางนะฮะ ประคับประคองน้องแล้วก็เริ่มจะ
อืม
ประสบความสำเร็จเริ่มจะวางตัว
ใช่ใช่
คอยดูแลน้องๆไปครับ
คำนำหน้าที่ว่าเข้าที่ระวังไปนี่เป็นคำตอบที่รู้สึกว่านี่คือเป็นเรื่องราวที่อยากจะให้ทุกคนทำให้
ใช่
เห็นว่านี่คือพี่วิทย์ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางใช่ที่ทำให้ต่อยอดได้
เราพัฒนาควาย แข่งขันควายนะ
เออ
การเข้าที่ระวังคือเริ่มต้น
ครับ
พัฒนาคัดควาย
ใช่
ทำตัวควาย
เออ
เริ่มเข้าสู่สตาร์ทนะแล้วก็ส่งสู่สนามนี่คือเรา
ครับ
ลงประกวดและลงเข้าแข่งขัน
ครับ
แล้วเราจะถึงเส้นชัยหรือไม่เนี่ยมันอยู่ที่ตัวเรามันอยู่ที่ควายเรานะครับองค์ประกอบ
เออ
วันหนึ่งเราเข้าสู่เส้นชัยเราก็จะรู้สึกถึงความ ภูมิใจนะ
ครับ
เช่นได้ถ้วยพระราชทานภูมิใจแล้ววันหนึ่งก็ อาจจะ แขวนนวมนะฮะอาจจะแบบว่าปล่อยให้รุ่นน้องๆเป็นที่ปรึกษาไปนี่คือเราประสบความสำเร็จแล้วนอกจากผมหรือว่ามีรุ่นพี่ๆอีกหลายคนที่เขาผ่านการประสบความสำเร็จแล้วแต่เขาก็ยังมาร่วมงานประคับประคองน้องๆต่อไปไม่ได้ทอดทิ้งว่า
อื ม ครับ น้ำตา น้ำตาคลอ
จบแล้ว ฉันประสบความสำเร็จแล้วแต่ไม่มาแล้ว
อืม
ไม่มีนะครับอย่างผมขอเอ่ยนามก็ได้อย่างเช่น เฮียศิลป์
อาๆๆใช่
เฮียวัด เหล่านี้ที่เอ่ยนามมานี้ประสบความสำเร็จแล้วแต่ก็ยังมาเป็นกำลังใจยังมีอีกหลายๆบุคคลหรือแม้กระทั่ง เจ๊แคทดาวสยามเป็นแชมป์งานกระบือแห่งชาติปีที่แล้ว
ครับ อา
ก็ยังไม่ได้เอาควายมาแต่ก็ยังเวียนวน
ครับ
มาให้กำลังใจน้องๆถือว่า
อืม เป็นบทบาทสำคัญ
คนรุ่น ใช่นั่นคือ
ให้กับคนรุ่นใหม่ได้คอยตาม
เข้าที่ระวังสตาร์ท
เออ
เส้นชัย
โอ้ นี่แหละครับ จึงได้เป็นคำตอบที่ว่าพี่วิทย์ ต้องมีโพสต์โพสต์หนึ่งที่เขียนคำว่าเข้าที่ระวังไปโอเคนานาอาชีพแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็กผู้ใหญ่เนาะไม่ว่าจะเป็นครอบครัวไม่ว่าจะเป็น
ครับ ครับ ครับ
ทุกอย่างเลยจะเป็นศูนย์รวมตรงนี้ยิ่งกลางคืนยิ่งเยอะ
ครับ เยอะครับเยอะ
สำหรับวันนี้แล้วแหละต้องขอตัวนะพี่วิทย์เนาะบ๊ายบาย
ครับ บ๊ายบายครับ